เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทอดปลาเป็นชิ้นๆที่ว่าทอดยากแบบนี้ใส่ลงไปทีเดียวเลยนะครับลองดูสิครับว่าจะติดกระทะไหมจะทอดออกมาสวยไหมน้ำมันจะกระเด็นไหมนะครับมาพร้อมกับเมนูเด็ดมากๆครับวันนี้ปลานิลผัดตะไคร้ออกมาก็จะรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมน่าทานมากๆเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับตั้งน้ำมันให้ร้อนจากนั้นก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปหนึ่งช้อนแล้วก็คนให้แป้งทอดกรอบละลายกับน้ำมันเข้ากันดีนะครับ พอแป้งละลายเข้ากันดีกับน้ำมันแล้วจากนั้นเราก็จะใส่เนื้อปลานิลลงทอดได้เลยครับวันนี้เราใส่ลงไปทีเดียวเลยนะครับผมลองดูครับว่าจะติดกระทะไหมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่แป้งลงไปเนี่ยเราใส่ปลาลงไปปุ๊บแล้วใช้ตะหลิวคนแบบนี้นะครับรับรองติดกระทะแน่นอนนะครับวันนี้เราใช้เป็นปลานิลครึ่งกิโลกรัมนะครับหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ เนี่ยครับลองใช้ตะหลิวแซะดูด้านล่างก็จะรู้นะครับว่าปลาไม่ติดกระทะแม้แต่นิดเดียวนะครับ ทอดง่ายมากๆครับ พอปลาเหลืองก็กลับแถบกลับด้านนะครับผมเหลืองทั้งสองด้านแล้วก็ตักขึ้นมาพักได้เลยนะครับผมเอาแค่เหลืองกำลังพอดีแบบนี้นะครับไม่ต้องทอดจนปลากรอบ มากเกินไปแบบนั้นปลาจะแข็งนะครับเอาแค่พอกรอบนอกนุ่มในแบบนี้นะครับ ส่วนน้ำมันที่เหลือไม่ต้องทิ้งนะครับมีหลายท่านสอบถามว่าน้ำมันจะใช้ต่อได้ไหมรินน้ำใสๆของน้ำมันด้านบนออกนะครับรอให้แป้งตกตะกอนก็กลับมาใช้ได้อีกเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วก็มาทำเมนูผัดตะไคร้กันเลยครับน้ำมันพืชใส่ลงไปนิดหน่อยพอครับจากนั้นก็ใส่กระเทียมสับลงไปหนึ่งหัวครับผมผัดให้เหลืองหอมสักนิดนึงนะครับ พอกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมก็ใส่พริกขี้หนูครับเป็นพริกแดงจินดาก็ได้นะครับสีเขียวแดงครับวันนี้ผมใช้เป็นพริกขี้หนูประมาณสิบห้าเม็ดนะครับผมซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับหรือว่าใครจะโขกรวมกันก็ได้นะครับ นำกระเทียมกับ พริกเนี่ยตำรวมกันผัดทีเดียวก็ได้นะครับ จากนั้นครับก็ใส่น้ำปลาลงไปพอประมาณนะครับไม่ต้องเยอะครับ ปรุงรสชาติกันครับ ก็จะมี น้ำมันหอยครับประมาณสองช้อนครับผม ต่อไปเป็นซีอิ๊วขาวครับประมาณหนึ่งช้อนครับ น้ำปลาใส่นิดหน่อยพอนะครับไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเค็มนะครับ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวครึ่งช้อนนะครับให้ออกหวานนิดนึงเนาะรสชาติจะได้กลมกล่อมนะครับ จากนั้นก็ใส่ตะไคร้หั่นซอยลงไปนะครับ หั่นเป็นชิ้นฝอยเล็กๆนะครับผมประมาณหนึ่งต้นนะครับ ลืมไปครับใส่พริกไทยผงลงไปนิดนึงนะครับ ปลายช้อนหรือว่าครึ่งช้อนชาเนาะเพื่อให้รสชาตินั้นเข้มขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีความหอมของพริกไทยนะครับ น่าทานขึ้นไปอีกนะครับผม เสร็จแล้วก็เดี๋ยวใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปนิดนึงนะครับ ให้สีเข้มสักหน่อยครับ อันนี้ถ้าใครไม่ชอบสีเข้มก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วครับก็ใส่เนื้อปลาที่เราทอดเอาไว้ครับ ปลานิลทอดสีสวยๆครับผม ผัดให้เข้ากันเลยครับ ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดฉีกครับ ประมาณ สองสาม ใบเนาะ ใส่ตามความชอบก็ได้นะครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ แล้วก็ตะไคร้เนี่ยจะเข้ากันมากๆครับ หอมทั้งตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกนะครับ แล้วก็ได้กลิ่นของพริกไทยผงด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับก็จะได้ ปลานิลผัดตะไคร้หอมๆนะครับ รสชาติเนี่ยเข้มข้นกลมกล่อมแน่นอนนะครับ ก็เป็นกับข้าวแบบง่ายๆครับ ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำให้เด็กทานเนี่ยเราจะไม่ใส่พริกลงไปก็ได้นะครับ ใครชอบก็ลองไปทำทานดูได้นะครับ เมนูนี้อร่อยครับ เสร็จใหม่ๆแบบนี้ตักใส่จานร้อนๆเดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันนะครับ ปลานิลผัดตะไคร้หอมๆนะครับ รสชาติก็จะออกแบบสามรสนะครับ มีหวานมีเค็ม แล้วก็มีเผ็ดบ้างเล็กน้อยนะครับ ใครชอบรสชาติใดเป็นพิเศษก็ปรุงได้ตามชอบนะครับ อันนี้จะออกหวานนำนิดนึงนิดเดียวนะครับ ใครไม่ชอบหวานก็ลดลงได้นะครับ วันนี้โชคดีมีความสุขนะครับทุกท่าน พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ